ศูนย์ไปโป้นะครับจังหวัดสงขลาได้ในร่วมกันนะครับในการตรวจเข้มแรงงานการแก้ไขปัญหาประมงผิดกฎหมายและการค้ามนุษย์ตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนประมงไทยสู่ Tier หนึ่งนะครับติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
จากรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสงขลาเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจขยายตัว โดยเฉพาะด้านอุปทาน ดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ตามคำสั่งซื้อของประเทศคู่ค้าจากผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูป อาจเพราะด้วยทำเลที่ตั้งของจังหวัดสงขลาที่มีน่านน้ำทางทะเลติดอ่าวไทย จึงทำให้มีโอกาสทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะภาคการประมง ซึ่งเม็ดเงินเหล่านี้ได้กระจายไปสู่ทุกภาคส่วน ตั้งแต่โรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารทะเล ผู้ส่งออกอาหารทะเลกระป๋อง แรงงานที่ทำงานอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่อง ไปจนถึงแรงงานในภาคการประมง ซึ่งถือเป็นต้นทุนของวัตถุดิบ อย่างไรก็ตามคำสั่งซื้อของประเทศคู่ค้าจากผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูปที่ขยายตัวจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าการแก้ไขปัญหาการทำประมงไทยไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง ศูนย์บริหารจัดการด่านตรวจประมงเขตแปดสงขลาภายใต้การทำงานร่วมกับศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออก หรือศูนย์ไปโป้สงขลาเพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาการทำประมง ตอบสนองนโยบายรัฐบาล จึงได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาต่อกรณี ไอ ยู ยู Fishing อย่างจริงจัง มุ่งหวังยกระดับการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์สู่ Tier หนึ่ง โดยดำเนินการควบคู่ทั้งการสร้างความรู้ ความเข้าใจ และการบังคับใช้กฎหมาย เพื่อให้การตรวจแรงงานและการดำเนินคดีในงานประมงทะเลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะเน้นย้ำนายจ้างและลูกจ้างในเรือประมง เรื่องการจัดสวัสดิการ ให้มีอาหาร น้ำดื่ม ยาเพื่อใช้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่เพียงพอ เหมาะสมกับการทำงานและระยะเวลาในการใช้ชีวิตอยู่บนเรือ
การแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์นะครับในนามของชุดสหวิชาชีพ หรือว่าศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกนะครับเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการนะครับผลักดันประเทศไทยนะครับให้ก้าวไปสู่ Tier หนึ่งนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่า รักษามาตรฐานการปฏิบัตินะครับทำความเข้าใจกับเจ้าของเรือนะครับก็คือประชาสัมพันธ์นำการจับกุมนะครับว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้างเขามีข้อบกพร่องตรงไหนสิ่งไหนบ้างที่เขาจะทำได้ส่วนนี้ครับน่าจะ ช่วยนะครับผลักดันนำประเทศไทยไปสู่ Tier หนึ่งหรือว่าได้รับการยอมรับนะครับขั้นสูงสุดในเรื่องของการป้องกันการค้ามนุษย์นะครับ
ขณะนี้ประเทศไทยได้รับการปรับอันดับเป็น Tier สอง จากเดิมอยู่ในระดับ Tier สอง Watchlist หรือ Tier สอง ที่ต้องเฝ้าระวัง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของรัฐบาลและเอกชนของไทยที่เพิ่มขึ้น หวังต่อสู้กับการลักลอบค้ามนุษย์ ภายใต้ข้อจำกัดต่างๆ และนี่คือความท้าทายที่ไม่เกินความพยายามของไทยในการเดินหน้าต่อไปในกลุ่ม Tier หนึ่ง